วันนี้ สวัสดีครับวันนี้น้องสตอมนะครับ
ราคาห้าล้านเหรียญ
น้องสตอม
ไม่ปล่อยให้อะไรหลุดมือไปหรอกนะ
สตอมเพศผู้ นี่
นี่คือมายามายานี่ทุกคนขอร้องอย่าถาม
ช่วงกลางวันนี้ก็กินข้าวอีกแล้ว ในวันกินห้าครั้ง สองคนเนี้ย
เป็นผู้นำอันดับสามคนใหม่
เนี่ย อาทิตย์อาทิตย์หน้า วันนี้ก็ยี่สิบแปด วันนี้ยี่สิบแปดก็อีก อีกเจ็ดวันนี้ก็ครบสามเดือนนะอาทิตย์หนึ่ง เอ้ยอีกเก้าวัน
การคุ้มกันน้อยเขาพูด
เก้าวันครบสามเดือน
เออปั๊มน้ำมันในสหรัฐ
นี่ยัง จะสามเดือนแล้วนะครับ
จริงๆก็มีหกร้อยคำถามฉันถามไปที่โทซาอุดิสมันสำคัญ
เก้าวันครบสามเดือนแล้ว
ฮีโทรก็เป็นคนเลือก
ทำคลอดกับมือ
ฮีโทรจะยาก งั้นก็ตามเออ
หลับ
อัลโคเอต้าคิดว่าพวกเขา
ช่วงกลางวันหลับ
ไปผมจะไปคุยกับ ไอ เอส ไอ ฝ่ายนี้พร้อมทุกเมื่อ
ลักกี้ ลักกี้
รายงานว่าเมื่อคืน
ลักกี้
ช้าเป็นเปล่า
ลักกี้ ไม่สนเลย ไม่สนเลย
มีอะไรเกี่ยวกับบินลาเดน
หนมหนมเนื้อหนมมีหนมอะไรแบบมั้ง
ใกล้โท
นี่แหมพอบอกหนมหนมนั่นยังไงครับตาสีฟ้าหนมหนม
สี่คนสอดคล้องกับการเคลื่อนไหวของบินลา
ตอมหนมหนมไหมตอมมีหนมนะเนี่ย
นายวันวัน
ไม่สนนะ
เชื่อว่าพวกเปลี่ยนวิธีคนระบุอัฟกานิสถาน